ถึงจะเป็นวันเกิดแต่เราต้องไปทำงาน ไม่ถึง10 นาทีด้วยมั้ง น่ารักจัดไม่ใช่ ฮัลโหลทุกคน อิมเองค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดเราเอง ถึงจะเป็นวันเกิดแต่เราต้องไปทำงาน ซึ่งสายแล้ว เดี๋ยวเจอกันว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มาแล้วเหรอ ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องส่งคนสุดท้ายแล้ว
ตาเหลหมดแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตามคำขอ
วันนี้โดนหมายหัวนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ความสามารถตัวเองก่อน
รถติด
อยากกินไก่ทอด
ได้ ถ่ายของเธอ
ไม่ทันแล้วเละไปแล้ว
ได้ไม่เป็นไร ฉันก็คือเพิ่งประชุมแล้วก็เคลียร์งานเสร็จนิดหน่อย เดี๋ยวนี้ประชุมตอน5 โมง ตอนนี้4 โมง เรามีจองทำบัตรประชาชนไว้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแหละ เป็นวันเกิดที่แบบเรียวๆมากไม่มีอะไร ที่สบายๆเลยค่ะวุ่นวายมากวันนี้ พิกัดทำบัตรประชาชน เสร็จแล้วยังว่องไวในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง วันเกิดบัตรประชาชนใหม่เฮ้หน้าแต่งมาก เสร็จภารกิจถ่ายบัตรประชาชน เดี๋ยวเราจะมีประชุมอีกที ตอน5 โมง ไปหาที่นั่งประชุมก่อน แล้วก็ถ้าเหลือเวลา เราจะไปถ่าย photobooth กัน จบไปกว่าที่คิด ฉันก็ประชุมต่อจ้า แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามี dinner date กับน้องกัน กาแฟแก้วแรกตอน5 โมงเย็น แกฉันไม่มีเวลาทำอะไรเลย เย้ schedule ฉันเสร็จเร็วกว่าที่คิด ไปดินเนอร์ต่อ ว่าจะ vlog birthday โอ้ยร้อน กินอะไรดี จาน มันเตี้ยไป ภาพเพื่อการโฆษณา
ตอนแรกคิดตอนแรกจะซื้อ baby cake แต่ว่ากะขี้เกียจเดินย้อนกลับไป สักพักจะไปซื้อสตาร์บัค
อันนี้แหละดีแล้วอยากอยู่
เนี่ยเค้กแม่งไม่น่ากินเลยว่ะเพราะว่าเปลี่ยนเดินอ๋อสุรีสุกถุงมันน่ารัก
เออ อยากกินมานานแล้ว
กินแม่งเลย
ได้แล้ว
อืม ซ่อมกล่องลง
ขายของ เฮ้ยนี่น่ารัก
คอลเลคชันวาเลนไทน์
อันนี้ก็อยากกินมานานแล้ว เฮ้ยนี่เล่นไม่เวทแน่เลย
ไม่สตอรี่ครีมชีสอะไรสักอย่าง something like that.
ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับมาที่คอนโดเนี่ยก็จะมาถึงคอนโดประมาณตีหนึ่งตีสองก็แล้วแต่ว่าเขาจะแวะกินข้าวอะไรไหมตื่นขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณนะคะเขาเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยวางไว้ข้างหมอน
นี่มา นี่เรา
พอสะดุ้งตื่นมาเขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูเขาบอกตอนนั้น
Baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you.
Happy birthday.
If you like.
Good morning.
จริงๆมันพูดตรงๆจากใจผู้หญิงคนหนึ่ง
For your kind cooperation.
แยกติวานนท์โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
Birthday vlog
กรุณาใส่ฟิลเตอร์ให้กูด้วย กรุณาใส่ฟิลเตอร์ให้กูด้วย
อยู่อย่าง
เขารู้หมดว่า ร้านนี้อุปกรณ์ง่อย เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงแก้วกระเด็น ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนี่นะ วันนี้วันอะไรอ่ะ ต้องจองที่ไหมเดี๋ยวมันไม่ต้องก็ได้
โอ้ยเฮียไม่ยอมปะวะ
เพิ่งนึกได้เหมือนกันว่าวาเลนไทน์คนจะหรือคนเขาจะไปกินร้านดีๆกว่านี้กัน เขาคงไม่มาเดทกันแบบร้านปิ้งย่างหรอกมั้ง
อาจจะเป็นเรื่องราวของรวมคนโสด
เออ คุณจะบ้า
มึงอย่าเพิ่งบ้าน้องเขาก็ซาบซึ้งอยู่
มึงคิดได้ยังไงวะ
สุดๆ
ถ้าคนเป็นร่างในฝัน
เอ็งรู้
roller อะ
มันก็อร่อยแต่ว่าก็ไม่เท่าอันนี้
มัน ไม่ได้ feel อะ roller มันต้องกลมๆ
มันได้ feel การขบเคี้ยวอะ
เหมือนอย่างใช่ไหม
เอายังอ่ะ เอายังอ่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you อุ้ยหนู
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Day to you. มันปอ ไม่เมื่อกี้กูส่องมาแล้วแล้วก็เห็นไอ้เปิดแฟลชพอดีอ้าวเค้กกล่อง
ไอ้เหี้ย กูอ่ะอุตส่าห์เห็นแล้วว่ามึงปิดไฟในรถ กูก็กะว่ารอดแล้ว
ตลกว่ะ
เหมือนมึงเลย
แก้มอ้วนมากเลยอ่ะ
เหมือนมึงเลย
ไอ้เหี้ยน่ารักจัด
ไม่ใช่มือเหรอ
เออกูก็ได้
เอานั่นแก้มเหรอ
จะได้กุ้งผ่าด้วยไหมคะ อ๋อโอเค
ได้ค่ะ
ใส่ข้าวโพดด้วย
อยู่แม่
ตึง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  ตึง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 
วันนี้เรามาเที่ยวพม่า
เพราะว่า
ย่างกุ้ง
ชาม
ขนม
มันอยู่ด้วยกันมันก็ซิงกันดีเนาะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้วไป Happy birthday ไป
นี่แหละฮะ vlog วันเกิดวันเกิดวะวันเกิด ชีวิตสาวโสดวัย30บวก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 อย่างเรามันก็ เรียบง่ายอย่างนี้แหละ ทำอะไรสนุกสนุกกินของอร่อยอยู่กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาโตไปด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ปุ้ย